แต่เพื่อสู้เพื่อความเฮงความปัง เราต้องไปให้สุด มีองค์ไหนที่สายมูอย่างพวกเราอ่ะ จะมูได้ในช่วงนี้นะคะ อะไรช่วยเราไม่ได้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราได้ค่ะ ไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กลางเมือง เราเห็นแม่หญิงแวบๆอยู่แถวนี้ ทาดา ไปไหนเนี่ย
วันนี้นะคะ เราก็จะไปพระพรหมค่ะ ซื่อเมียฝอซื่อเมียฝอ
ไป มั่นใจไหมชุดเนี้ย ทรงพลังเลยนะ ไป
เราจะไปพระพรหมนะคะ แอบเดินเหนื่อยมากเหมือนกัน จากที่จอดรถจนถึงตอนนี้ แต่ว่าก็ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะไปสักการะพระพรหมก่อน หรือหาอะไรกินก่อน ไปสักการะก่อนก็ได้ค่ะ
บาปเยอะไหมล่ะ
เพราะตอนนี้
บาปเยอะไหม
บาปเยอะค่ะ บาปเยอะเพราะว่าต้องไปสักการะก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาหาอะไรกินแถวนี้ มีร้านกาแฟอร่อยอร่อยที่เกสรแนะนำด้วยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
Quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai e não quer mais.
ตอนนี้นะคะมาถึงพระพรหมซื่อเมียนฝอที่พวกเราสักการะในใจกลางเมืองกรุงเทพแถวนี้ก็คือเป็นราชดำเนินเนาะ
ราชประสงค์
แล้ว ราชประสงค์ใช่แหมมุก
ราชดำเนินไปมาแล้ว
แล้วเชิญเข้าไปคือสามารถไปซื้อดอกไม้ข้างในได้นะคะโดยที่แบบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ทำบุญให้กับศาลพระพรหมแห่งนี้มาเลยค่ะ
เราต้องสำรวมนิดนึงเนาะ
ค่ะค่ะพอมาถึงที่นี่แล้วก็มาเหมือนซื้อดอกไม้เพื่อไปสักการะพระพรหมนะคะ พระพรหมมีสี่หน้าซื้อเมียนป๋อสามารถตามราคาได้ก็มาขอพรจากพระพรหมแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้พรหนึ่งข้อที่ถ้าสำเร็จลุล่วงแล้วก็อาจจะมีการรำแก้บนแบบถวายท่าน เดี๋ยวลองไปดูว่า รำแก้บนนะคะว่ามีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ มาเชิญนางรำสองท่านนะคะให้พระพรหมนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในปีใหม่เนาะยังอยู่ในเทศกาลในเดือนของตรุษจีนอยู่ก็เลยมาขอพรแล้วก็ถวายนางรำให้พระพรหมในวันนี้นะคะ
จากที่หาข้อมูลมาจาก Google พระพรหมสีหน้าก็มีความหมาย แตกต่างกันสำหรับคนที่จะมาขอพรนะคะ ของ พระพักตร์ทั้งสี่หน้า พระพรหมนะคะ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ถ้าเมตตาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน กรุณาจะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สิน มุทิตาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ส่วนในเรื่องของอุเบกขาก็จะเป็นการเงิน เงินทองร่ำรวยไหลมาเทมา วันนี้ที่เรามาขอกันก็ ขอให้ครบเลยทุกเรื่องการงานการเงิน
ดูจากว่าที่นี่ปังไม่ปังยังไง ดูจากของแก้บนนะคะ นี่ แต่ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่คือคนจีนจะเชื่อ คนจีนคนมาเลเซียคนฮ่องกง ส่วนใหญ่จะเชื่อใน พระพรหมเป็นความศรัทธาอย่างหนึ่งทางใจนะคะ ดูขนาด
มูลค่าเงินบริจาคเท่าไหร่ไปแล้ว
วันนี้นะคะ ดูจากวันธรรมดา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีน
เกิดอาชีพใหม่ด้วย
อาชีพแก้บน อาชีพรับจ้างไหว้พระ
เจ้าหน้าที่พูดภาษาจีนเป็นหมดทุกคนเลยเมื่อกี้เนี่ย
กันต่อที่ต่อไปเลย ไปเลย ป้าพูดสนุกเขินเลยไป เอาอันนี้ค่ะพวงหนึ่งค่ะ จุดที่สองที่เราต้องมานะคะ ก็อย่าลืมมาที่นี่เลย เดินมา ทาง ตึกอมรินทร์นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นพระอินทร์ ก็คือก็ขอพรได้เหมือนกัน ขอพรให้ประสบความสำเร็จ ขอพรเรื่องการงานได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่จะปังเกี่ยวกับ เรื่องการงาน ค่ะ ขอยืนไหว้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด จุดนะคะที่สายมูอย่างพวกเราต้องมาก็คือ ข้างหน้าอินเตอร์คอนนะคะก็จะมีพระนารายณ์ทรงสุบรรณหมายถึงว่าคนที่มีกิจการต้องขอพรความเจริญรุ่งเรืองกิจการหน้าที่การงานควรมาที่นี่นะคะ ที่อันเนี้ยเป็นที่ลึกลับมากต้องเป็นสายมูตัวยงเท่านั้นที่ส่วนใหญ่เขาจะรู้กันคือข้างบนเกสรค่ะตามมาเลยว่า แต่ต้องเข้าไปในห้างก่อนแล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปค่ะ ไป ตอนนี้เรามาถึง เกสรพลาซ่าชั้น 4 นะคะ ก็คือจะได้เห็นองค์พระรูปพระแม่ลักษมี เป็นตัวแทนแห่งความสวยงาม ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็คือจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรุ่งเรือง ความการงาน ความเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจอยากให้เพื่อนๆตามมาสักการะข้างบนเกสรชั้น 4 ได้เลยค่ะ แล้วก็จุดถัดมานะคะที่ใกล้ๆกัน ก็คือ องค์ท่านท้าวจตุโลกบาลที่นี่ก็คือจะขอพวกความเป็นสิริมงคลอำนาจ รวมไปถึงทุกสุขในตัวเราว่ามงคลของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากเลย
พูดเลยพูดเมื่อกี้เลยจริงๆ
ค่ะ
Bye, have a great time.
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาถึงพระแม่อุมาเทวีด้านหน้าบิ๊กซีราชประสงค์นะคะ ก็คือ ท่านจะประทานพรความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยเงินทองแล้วก็ประทานโชคลาภให้แก่เรา สักการะพระตรีมูรติ ดูสิคะไม่ต้องบอกว่ามาขออะไร Tinder อยู่ข้างหน้าค่ะ ปัดไป
ปัดไป
ปัดไปเผื่อได้คู่
แต่ต้องไหว้ก่อนนะ
ใช่ต้องไหว้ก่อน
ไหว้ปุ๊บปัดปั๊บเจอปุ๊บ
ได้ปั๊บเลยค่ะความเป็นสิริมงคล ทำเท่าไหร่คะ
ชุด150 บาทครับ กุหลาบ9ดอกพร้อมธูปเทียนครับ
เอาหนึ่งชุดไปอ่ะ
ได้อะไรสำหรับไหว้บ้าง
ก็จะมี ดอกกุหลาบแล้วก็บทสวดนะคะแล้วก็ธูปแดงเทียนแดงเพื่อจะมาขอความรัก การเงินแล้วก็โชคลาภ ในพระตรีมูรติอะค่ะไม่ใช่เกี่ยวกับความรักอย่างเดียวนะอาจจะเป็นโชคลาภเงินทองก็ได้ ตรีมูรติเรียบร้อยแล้วด้านข้างทางขวามือก็จะเป็นพระพิฆเนศที่จะประทานสุขภาพร่างกายแข็งแรงประทานโชคลาภประทานความสุขให้แก่พวกเราในใจกลางเมืองนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะในการแบบไหว้สายมูก็แนะนำให้ถ้าสมมติว่าตอนนี้ใครว่างหรือว่าใครไม่มีกิจกรรมอะไรอยากได้สายมูคือใกล้ๆที่กรุงเทพของเราก็คือมี8ที่ นะคะน่าสนใจขอแนะนำฝากด้วยนะคะขอให้ความเฮงสถิตอยู่กับท่าน Follow ใน Happy Diary กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ